สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูจัดให้ฟรีสไตล์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศแจ่มใสมากหลังจากพายุ โมลาเบนะครับ ผ่านพ้นไปนะครับวันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านเข้า สู่โหมดการ ประหยัดนะครับในประหยัดนะครับในการเดินทางนะครับ ในการขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแวะที่สะพานราศีสไลแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะพาไปดู ว่าน้ำนะขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับสะพานข้ามแม่น้ำนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำมูลของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สะพานอำเภอราศีสไลนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ งานแข่งเรือที่ผ่านมาเสียดายครับที่ไม่ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวเลยนะครับ ดูนะครับช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น น้ำนี่ไหลแรงนะครับ เนื่องจากว่าน้ำ เขาปล่อยน้ำช่วงนี้เพราะว่าพายุนั้นนะครับ เข้านะครับ กลัวเขื่อนแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย นะครับก็น้ำก็ถือว่าทุกทุกปีก็ยังไม่ ปีนี้ไม่ ผมว่าก็เท่าๆกับปีที่แล้วแหละนะครับปีที่แล้วอาจจะเยอะกว่าเพราะว่าน้ำท่วมอุบล ก็ถือว่าไม่มากไม่มายอะไรนะครับ โน่นฝั่งโน้นก็เช่นกัน แต่เราไม่เดินไปนะครับเอาแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวรับชมบรรยากาศกันสักเล็กน้อยก็พอนะครับ อ่าวันนี้ก็แบกแบกไม่เดินทางนะครับ ผมเนี่ยบรรยากาศนะครับนะอ่าโอเคแล้วเราเราจะเดินทางต่อกันแล้วครับ ไปเดินทางกันเลยครับผมไป อันนี้ก็จะเป็นผลพวงที่เกิดจากพายุนะครับโมลาเบนะครับทำให้ข้าวนั้นล้มนะครับนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่เห็นนะครับผม ก็จะเป็นข้าวล้มนะครับน่าเสียดายพอสมควรนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเดี๋ยวใกล้ ถึงแล้วแหละบ้าน ถึงบ้านคอแล้วแต่ว่า จะต้องเข้าไปในหมู่บ้านนะครับโรงเรียนอยู่ในหมู่บ้านนะฮะ ช่วงนี้อากาศแจ่มใสครับสดใสใสเลยเออเอาโอเค เดินทางกันต่อครับ ก็ถึงแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> จอดรถกันก่อน วันนี้เราก็จะไป ทอดไปไปแห่กฐินนะครับ ไปที่วัดบ้านคอนะครับ เพราะว่าทางโรงเรียนก็ร่วมกับชาวบ้านนะครับ ชุมชนของเรานะครับกฐิน นะครับ ก็จะร่วมแห่กันไปนะครับ วันนี้ อ่านะครับ นี่แหละครับ ต้นเงินของเรานะครับ อันนี้ก็วงมะเร็งเค้งโค้งนะครับ ที่กำลังหัดกันใหม่ วันนี้มาออกงานกระถินนะครับ แห่มาจากโรงเรียนนะครับ <laughs> นี่ โฉมหน้า ค่าตานะครับ ทุกคนเลยนะครับ
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่ใช่ไหม คาดว่าอีกกี่ปีจะเป็นมือเก่า
ไม่นานอันนี้
ปีหนึ่งเนาะเออ
ห้าเดือนเป็นมือเก่า
ฮะ
ห้าเดือนเป็นมือเก่า
เหรอ โอเคเนาะ เออ สำหรับวงของเรานะครับ
มาแม่มาสูงงามคนแม่
ถึงความเจริญ งอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลเทอญ
สาธุ
ก็จะ ธรรมจริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปทักขินังปทักขินัง มโน
นะครับตอนนี้เด็กๆก็มารอกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ จากโรงทานของหมู่บ้านบ้านค้อของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเดินทาง เข้าโรงเรียนนะครับเช่นเดิมครับวันนี้ ไป แล้วก็จะมาเอารถนะครับเหลืออยู่คันเดียวครับนะเหลืออยู่รถคันเดียว นอกนั้นเขาก็กลับกันหมดแล้วนะครับ <laughs> ไปเมื่อ เมื่อบ้านเมื่อบ้าน วันนี้ก็ค่ำแล้วนะครับอ่าหกโมงเย็นพอดี กำลังออกจากโรงเรียนอ่านี่เพิ่งผ่านบ้านเพกเลยนี่เออเอา โอ้โหนะครับมาเก็บบรรยากาศข้างทางให้ดูนะครับดวงจันทร์วันนี้สวยมากเลยนะครับ นะเนี่ยครับดวงจันทร์สวยมากเลยครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับผม ใกล้เข้าบ้านแล้วครับจะถึงแล้วฮ่าฮ่าฮ่าดึกเลย ก็เวลาเกือบจะหนึ่งทุ่มพอดีนะครับผม ถึงบ้านแล้ว ก็ถึงบ้านมืดค่ำก็เพราะว่าไปแวะที่ เทศบาลตำบลเมืองคงนะครับเพื่อ ไปถ่ายคลิปประชาสัมพันธ์งานลอยกระทงนะครับเพื่อจะได้เผื่อมีคนดูแล้วก็เผื่อมีคนมาเที่ยวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้การเดินทางของผม ในการถ่ายคลิปวอล์กนะครับในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับก็ ถึงบ้านเรียบร้อยปลอดภัยดีถ้างั้นก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะกันนะครับก็คลิปนี้ไปคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม